พนาสนวิลล่า ลำลูกกาคลองสี่ บ้านทำเลดีติดถนนเลียบคลองสี่ลำลูกกา ใกล้ตลาดลาดสวายและวัดกลางคลองสี่ เนื้อที่โครงการ 42 ไร่ 365 ยูนิต ประกอบด้วย อาคารพาณิชย์ บ้านแฝด และทาวน์เฮาส์ บ้านแฝดหลังใหญ่สไตล์บ้านเดี่ยว ผนังบ้านไม่ติดกัน มีเพียงคานบริเวณโรงจอดรถเชื่อมแต่ละหลัง ทาวน์เฮาส์2ชั้น หน้ากว้าง 5.4 เมตร โปร่ง โล่ง สบาย กับฟังก์ชันที่ลงตัวในทุกตารางนิ้ว เนื้อที่ 18 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 1 คัน บ้านที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิกในครอบครัว เพื่อความสุขที่ได้จากคำว่าบ้านอย่างแท้จริง ออกแบบได้อย่างลงตัว ก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพมาตรฐาน เหมาะแก่การใช้งานในทุกฟังก์ชัน วัสดุคุณภาพ หลังคาวีคอน ผนังก่ออิฐฉาบปูนอย่างดี พื้นปูแกรนิโต วางท่อฉีดกำจัดปลวก การคมนาคมสะดวกสบาย เข้าออกได้2เส้นทางหลัก คือถนนลำลูกกาบริเวณลำลูกกาคลองสี่ และถนนรังสิตนครนายก ฝั่งตรงข้ามโลตัสรังสิต ห่างจากถนนรังสิต 3 กิโลเมตร แวดล้อมด้วยสังคมคุณภาพ ใกล้โรงเรียน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า และตลาดสด สิ่งอำนวยความสะดวก สวนสาธารณะ ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง บ้านพร้อมอยู่ เรามีทีมงานให้คำปรึกษาแนะนำด้านสินเชื่อ อำนวยความสะดวกให้กับคุณ ท้าพิสูจน์ คุณเลือกได้เองกับของแถมมากมาย โปรโมชั่นเลือกได้ตามใจคุณ หากคุณกำลังมองหาบ้านคุณภาพ คุ้มค่า น่าอยู่ เชิญแวะชมโครงการ เราพร้อมรับเงื่อนไขของคุณ โทร 02 193 4055-57